ไม่ได้ครับ
ค่ะก็มาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ
ยิงเล่นยิงดี
วัน
ศรีสะเกษ
วันนี้มาดูบอลเล่
นี้เรา ใช่ค่ะ
เป็นฝ่าย
อ้าวรับบอล
เบอร์ 16 นะ เบอร์16 เป็นพี่ชายพี่เรา
เปิดบอล
พี่ชาย
นะ พี่เรา
เบาๆโอ้โห
เบอร์16เป็นพี่ของเรานะ
ลอยอยู่ลอยอยู่ครับ
คนโตนะคะ เดี๋ยว
เบอร์16
ลอยอยู่ผมไม่เห็นครับ
หาดูนั่นไงเนี่ยค่ะเบอร์16
เบอร์16
เนื่องจากประชาชนเยอะครับบังมองไม่เห็น
เป็นพี่ชายเรานะ
และคุณชาลี
เดี๋ยวฟังเสียงเอาก็แล้วกัน
ก็จะเห็นหัวคนเลยนะ
ศรีสะเกษครับ
มาหาบอลครับ
เบอร์อยู่บนสแตนเชียร์
ที่นำ
เอ้ย
โอ้
อ้าวเสียงเฮ
ตอนนี้ก็
สีชมพู
เหลือง
นำไปแล้ว 1
หวานแหววมากเลย
ลายมังกร
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอ
ยังคงได้แต้ม
นำสอง
อนุญาตนะคะขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติ
นะครับ 2-1 ครับ
ได้1 ทีมนาคีได้ 2
นะคะเดี๋ยวจะให้นักกีฬาขยับมาด้านหน้าแล้วก็นั่งที่ด้านหน้านะคะเพื่อที่จะได้ภาพที่
ตรงนี้ออกหลังไป เป็นแต้มของทางฝ่ายศรีเกษ
คนมาดูเต็มเลย
ใช่ค่ะ
เสียงโอ้โห
บอลแรกดีครับ
ขยับ
มหาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ทางด้านนู้นก็จะเป็นตะกร้อนะคะ
ออกอีกครับ
แล้วก็จะมีบอลเล่ด้วย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตะกร้อนะคะ
3-1 10 แต้มแรก ก็ไม่เป็นไรครับยังมองยังดูกันอยู่ครับ
เอาเข้า
ว่าวันนี้นาคีจะเล่นอย่างไรครับทีม
ขึ้นมา 1-2 ครับของทางฝ่ายสวนสงคราม
เรื่องนั้นก็จะเป็นพวกร้านค้าอะไรที่มาขายของ
ว่าจะใช้ผู้เล่น
ใช่ค่ะ
คนไหนครับทำแต้ม
ไปดูกัน
ส่วนนาคีก็เช่นเดียวกันครับ
ก็จะมีภาษาอีสานปนด้วยนิดหน่อย
เสิร์ฟออกตามตำรับมาตรฐาน
ได้แน่
จะซูมให้นะ
เป็นแต้มของศรีเกษ
ดูกัน
งามนะคะ
เบอร์16 เบอร์16
ระวังไป
ตั้งเข่าขึ้นค่ะ
ตั้งแมน
ดูให้ดู
สาม
เสิร์ฟ
ใกล้ๆเลย
จังหวะนะคะให้ยก
แล้วก็
3-1 ครับ
ขึ้นนะคะ
ตกครับโอ้โหลูกตกครับเสียดายครับ
มีหัวคน
ไม่เป็นไร
หมายเลข 18แล้วก็เพื่อนเขา
แขก
ว่าลูกนี้มันน่าจะกระดอนครับ
เป็นแต้ม
ทีม
มันล้ม 3ตัวครับ
ของ ศรีเกษครับ
นา
ราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ทีมพี่เราโอ้ไม่ใช่ราชภัฏโคราชนะคะทีมพี่เรา
4-2ครับท่านผู้ชมครับสีเหลืองลายมังกรนั่นคือนาคี
นะคะสองรุ่นด้วย
ส่วน
นะครับ
กันนะคะ
ทีมนั้นเป็นทีมนาคีนะคะ
ทีมนาคี
2 ปี
มัน
สีชมพูนี่
ชื่อโคตรกวนตีน
บ้าละครไปแล้วเปล่านาคีอะ
มหาลัยราชภัฏมหาลัยดังของอีสานใต้เลยครับ
ค่ะก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะภาพแห่ง
ปัง
ชื่อกวนตีนมากค่ะ
ความทรงจำ
ได้อีกแล้วครับ
บนเวทีกลางแห่งนี้ค่ะใน
แก้ไขครับพอขาไปยังออกบอลได้ครับศรีเกษ
เท่าไหร่เนี่ย 2 5 5
ยังไปอีกไกลครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆครับ
บอกเอา
สนุกเลยล่ะครับ ดูว่าจุดตรงไหนครับ โอ้โหยังไม่เข้าจุดครับหมายเลข3ยังไม่ติดเครื่องครับ
เป็น 5-1
ยังครับ 6-2 นำไปครับนาคีต้องนำไปเรื่อยๆ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนะคะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่าง
เอาแก้ไขไปครับ
ตามเรื่อยแหละครับอย่าให้ใกล้นะครับ
สูง
เย่
อ้าว
ผ่าน
บล็อกแล้วก็ยังเก็บบอลได้
บอลแม่
นะคะที่
อ้าวส่งมาดูครับ
วันนี้
แต้มของ
เข้า
ต่อ
ช่องหรือยัง
สงครามครับ
ปัง
เย
เอาละครับเริ่ม
้
เซตแบบไปอุ้มตีไม่ได้
แล้ว
พี่เราก็ได้
เลย
และโดย
นะเมื่อกี้
ไปแล้วนะคะสองรุ่นไปแล้ว
มือน้อยๆของหมายเลข 16ครับ
นะคะเพราะ
ตอนนี้ได้จะไป
หน้ามงคล
ว่านอกเหนือจาก
เสิร์ฟแล้วอยู่ทางนี้พี่
16 หมายเลข 16 จาก
เงินรางวัลของรางวัลนั้น
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ
ก็คือการมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี
ไปแล้ว
ออก
แรงไปนิดนึงเป็นเรื่องธรรมดาครับท่าน
เพราะว่าการออกกำลังกายนั้น
พลังทอร์นาโดค่ะ
ผู้ชมครับเสิร์ฟออก
แต้มของ
ยังมีโอกาสที่จะเก็บคะแนนได้
สวนสงคราม
ทอร์นาโด
นะครับดูจังหวะดีๆ
แรงไป
ใช่แล้วค่ะ
ของเขาครับ
ก็เลยออก พี่เราคนนั้นนะ
และทุกคนนะคะทุกทีมในค่ำคืนนี้ค่ะ
น่าคนเสื้อสี
ออกเอาครับ
ก็เป็นที่น่าชื่นชมมากๆนะคะเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่
คนรองเท้าสีเทาอ่ะ
คนนี้
โอ้โห
เยาวชน
ไวครับเกือบ
ในเรื่องของ
พี่เรา
ขึ้นนะครับ
การออกกำลังกายค่ะ
เกือบเขารับบอลขึ้นนะครับเมื่อกี้นะครับ
เบอร์ 16นะคะเบอร์ 16
ถือว่าบอลถึงมือก่อนเฉยๆครับถ้ามือเขาถึงบอลก่อนลอยแน่นอน
ทีมที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ขอให้ไปติดต่อรับนะครับ
บอลลูกนี้ลงไปครับ
ไปมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ
ที่ด้านข้างเวทีนะครับ
ขยับเข้ามาครับเป็น 3
ด้านข้างเวทีตรงที่
กองเชียร์ราชภัฏก็
ท่านส่ง
ออก
รายชื่อผู้แข่งขันนะครับในรายชื่อผู้แข่งขันนะครับ
เริ่มยิ้มอย่าอึดอัดนะครับดูสองปีนี้อย่าอึดอัดครับ สบายๆครับท่านผู้ชมครับ
สามารถติดต่อรับได้ที่ด้านข้างเวทีนะครับ ตรงด้าน
โน่น
ซ้ายมือนะครับของเวทีนะครับ
ใกล้ๆ 20นะครับ
ค่ะขณะนี้
ลุ้นกัน
ตอนนี้ได้
นะคะเรา
จับแรก
48
ก็เปิด
เลยครับท่านผู้
แล้วนะคะ
โอกาสให้
ชมครับ เห็นไหมครับขึ้นไปเปลี่ยนจังหวะเป็นหยอด
นักกีฬาแอโรบิกแดนซ์ของเราได้บันทึกภาพนะคะ ในการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้หัวทันที บล็อก3 ครั้งครับ
และนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะไปยัง
จบออกไปครับ
18-13 เข้าขาบล็อกอยู่เลยครับ
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกๆท่านเลยทุกๆทีมนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมแข่งขัน
ยังไงเดินแยกมือคนเดียว
แป๊บ
ที่อำเภอบัวใหญ่ของเราในวันนี้นะคะ
ดูครับ หน้าซ้ายของราชภัฏนี่
เดิน
ขอบคุณ
สุดยอดเลย
อยู่คนเดียวนะคะ
มากๆเลยขอบคุณโรงเรียน
นะครับถ้าเขาได้เล่นตรงนั้นครับ
มาดู
เทศบาล 3
แต่ยังไม่เห็น
อีกลูกหนึ่ง
วัด
เขาเล่น
กัน
หนองม่วงนะคะ
ครับ
โดยการนำของท่านผอ.
แล้วก็นาคีเนี่ยหน้าซ้าย
พิทักษ์อินทองนะคะ และก็
บอล
นี่
รองเต็กด้วยนะ
ได้
คุณภาพครับแก้วเลยล่ะครับ
คะ รองอภิญญาเนตรภักดีนะคะน่ารักมากๆนะคะ
ประสิทธิภาพ
และก็ขอบคุณนะคะเครื่องเสียง
ดูครับบอลอยู่ตรงนี้
เป็นแต้ม
ด้วยนะ
หน้าซ้ายครับ
ครับศูนย์ทาง
คะนำโดยท่านผอ.
ต้องแก้นะครับเนี่ยดูนาคีหน้าซ้ายนี่หน้า
เล็กนะคะ
ส่วนมากจะมี
ขวาครับ
สุทัศน์ใจ
โอ้โหพลิกเน็ตก็ยังได้อยู่ครับ
แต่กระเทย
ท่านใดที่
หน้าซ้ายอีกโอ้โห
จะเดินทางกลับ
สุดจะทานทนครับ
โดยสวัสดิภาพนะคะ
นี่ครับเขาดีเขาอ่านเกม
ตำบลเพียงเท่านี้
นี่เห็นไหมครับบอลระดับมือ
พี่ขอบคุณนะคะ
ส่วนวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเป็นอาชีพหนึ่งเลยนะครับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม channel ด้วยนะ บ๊ายบาย
แล้ว